ฮู้ เช้าวันโตมาแล้ว เฮ้ยไปทำงานต่อที่ตลาดดีกว่าเออ เฮ้ยจะว่าไปก็ขี้เกียจเดินเนาะรถก็ รถมอเตอร์ไซค์ก็นำมาพังอีกโอ้ย เซ็ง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 ต้องเดินไปไกลอีก เฮ้ย เฮ้ยโอ้โห รถ เข้าว่าเข้าเข้าเมืองล้นแลนแล้วเหรอ ว้าว ป้ายทะเบียนล้นศูนย์ศูนย์สองด้วย โอ้โห ของใครเนี่ย เฮ้ยขอจับหน่อยสิ เฮ้ย เฮ้ยโอ้ยเปลี่ยนประตูได้ด้วย โอ้ย เปิดทีสิ โอ้โห เฮ้ย
มาเปิดเล่นตามใจชอบได้ไง
สวัสดีครับ อ่ะ ผมไม่รู้ครับเห็นมันเห็นมันจอดอยู่แล้วมันไม่เคยเห็นที่เมืองนี้ก็เลยอยากขอสัมผัสได้ไหมจ๊ะสักหน่อยหนึ่งนะครับ
จับเบาๆนะ
เอา
เก็บเปล่า
ครับครับว้าวอันนี้รถพี่เหรอฮะ
ใช่ใช่
โอ้อันนี้ยี่ห้ออะไรฮะเนี่ย
ยี่ห้ออิซูซุ
อ๋ออีซูอุ้ยยี่ห้อนี้เขาขายดีมากนะพี่ที่เมืองกรุงเทพอ่ะผมเคยมานะเขาขายดีมากเลยนะพี่ได้มายังไงเนี่ย
ขโมยมาเอ้ย
เออเออ
ซื้อมานี่ระดับนี้แล้วนะ
อ๋ออันนี้อันนี้เกียร์อะไรฮะเนี่ย
เกียร์หมา
เฮ้ยเกียร์ปะปูกเกียร์หมาอะไรนะฮะพี่นี่เล่นมุกเก่งกันเนี่ยเอ่อ อ่ะรุ่นรุ่นนี้มีแอร์ด้วยเหรอฮะ
ใช่มีแอร์กี่ด้วย
โอ้คือก่อนที่ผมจะมาที่เนี่ยนะเมืองใหญ่เขายังไม่มีแอร์เลยเขาวิ่งเปิดกระจกกัน
จริงเหรอ
เออโอ้โห เฮ้ยเออพี่ผมผมสายแล้วเดี๋ยวผมต้องไปขายของที่ตลาดก่อนเดี๋ยวเจอกันนะพี่นะไปแล้วครับ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะครับ
ใช้บริการแท็กซี่ไหมล่ะ
เฮ้ยนี่แท็กซี่เหรอ
เออ
เฮ้ย เฮ้ย บริการคนแรกประทับใจเอาเอาครับใช้ใช้ ขึ้นขึ้นได้เลยไหมฮะ
ขึ้นฝั่งโน้นนะ
อ่ะครับครับ โอ้โหพี่ผมติดอะไรอ่ะพี่มันเกิดเดินเข้าไปได้อ่ะขึ้นจึ๊บ
เออ เออ
โอ้โห เบาะอย่างนิ่ม โอ้ยภายในแตกเป็นพิกเซลเลยครับพี่โอ้แกแต่น่าจะเพราะมันมันมันคันแรกนะมั้ง
แป๊บหนึ่งนะ
ฮะ
โอ้ยร้อนถอดหน้ากากก่อน
อะ เฮ้ย เจ๊นี่หว่า อ่าแป๊บนึงนะเจ๊แป๊บนึงนะแป๊บนึงเจ๊แป๊บนึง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 นะ จอดจอดกันได้ไหมจ๊ะมลพิษมลพิษ เอ่อ อันนี้นี่เจ๊เหรอ
จำไม่ได้เหรอ
ก็ใส่หมวกอ่ะมันไม่เห็นหัวเลยจำไม่ได้
อ๋อที่เสียงเป็นแบบนั้นเพราะว่าหมวกมันบีบจมูกอ่ะ
อ้าวเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเจ๊ไปเอารถมาจากไหนบ้านเรายังไม่มี
เอามา
ถอดหมวกเถอะคุยไม่รู้เรื่องเอออย่างนี้แหละ
โอเคโอเค
แล้วขับรถอะมันต้องมีใบขับขี่นะเจ๊เจ๊มียังอ่ะ
มีแล้ว
บอกให้ถอดหมวกคุยเออ ไหนไหนคือขับแท็กซี่มันต้องมีใบขับขี่มีใบขับขี่ยัง
มันต้องมีด้วยเหรอ
มีดิ ไม่มีมันผิดกฎหมายเจ๊เราขับรถเราต้องแบบว่าห่วงว่าชีวิตคนบนถนนไม่ได้มันไม่มีซื้อเขาต้องไปสอบเอา
ซื้อได้ไหมอ่ะ เอางี้ลองขึ้นดูก่อน
ขึ้นทำไมอ่ะ
ขึ้นเดี๋ยวเร็ว ขึ้นดูก่อน
อ่ะอ่ะอ่ะ
นายสายแล้วนี่
ก็ใช่แต่ผมเดินดีกว่า
ขึ้นมา
มันผิดกฎหมายนะถ้าชนคนตายนี่ซวยเลยนะ
ขึ้นมาเร็ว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 
ฮะอ่ะอ่ะโอเคโอเค
เกียร์อยู่ไหนเนี่ย
<laughs> เดี๋ยว
ตรงนี้เปล่าคันเร่งอยู่ไหนเนี่ย
โอ้โห เดี๋ยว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 
ว้ายว้าย
ฮัลโหล ฮัลโหลเดี๋ยวโอ้ยโอ้ย
ว้าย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 
จบแล้ว
ว้าย
ทำไงอะเจ๊ เจ๊
ผิดคิวผิดคิวแป๊บนึง
เดี๋ยวแล้วทำไงเจ๊
รถมันแรงอะ
รถมันแรงเหรอ ทำไงอะ เช่ามาไม่ใช่เหรอ
แย่แล้ว
เปิดดูทำไม
ขอดูเครื่องในก่อน
ดูเป็นเหรอ โอ้โหเจ๊เจ๊
ฮะ
สภาพนี้นะ ไม่ทิ้ง ก็ขายมีสองอย่าง ขายให้ลงล็อก
ขายไม่ออกด้วยไง
<laughs> ไม่ขายให้ไอเนี่ยร้านขายของเก่าอ่ะพวกเศษขยะอ่ะ
ไม่ได้ เอ้า
<laughs>
เฮ้ยเฮ้ยได้แล้ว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 
อ่ะอ่าอันนี้เรียกได้เหรอเจ๊
หลบสิหลบหลบ
อ่าหลบหลบ
หลบ ลอยตุ๊บป่องเลย
โอ้ย
เอาไงดีเนี่ย
เคลียร์เองนะเรื่องของเจ๊ผมไปทำงานแล้วสายแล้ว
เอา ดึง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  เออ โอ้ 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 โอ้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 ย
โอ้โห
โอ้ยโอ้ย
โอ้โห
โอ้ย
โอ้โห
โอ้ย
มันจะรอดไหมวะน่ะ
กว่าจะถึง
โอ้
เฮ้ย
ถ้าจะมาสอบแบบขี่กลับไปเลยนะ
เออรู้ได้ไงอ่ะสวัสดีค่ะพอดีจะมาสอบใบขับขี่นะคะ
เออหวัดดีหวัดดี มีอะไร
ไปสอบใบขับขี่ไงคะ
อะไรนะ
มาสอบใบขับขี่หูตึงไง
ปวดฉี่นู่นนู่นเข้าไปตรงนู้นเลยถ้าปวดฉี่อะนะ
มาสอบใบขับขี่
อ๋อมาสอบใบขับขี่
โอ้ยกว่าจะรู้เรื่องเนี่ยกว่าจะมาได้นะเนี่ย
คือหูหูหูฉันไม่ค่อยดีอะนะคือ
เออเหรอเนี่ยกว่าจะมาได้เนี่ยนะรถตกน้ำไปอะต้องเอาเครนยกขึ้นมาแล้วก็
ใช่
หารายได้เสริม
คือฉันก็ไม่ได้ถามเลยนะ
เอ้า
เอาเป็นว่าถ้าอยากสอบแบบขี่ก็ มีเงินไหม
ติดไว้ก่อน เนี่ยจะรู้จักกับผู้อำนวยการนะเนี่ยเพื่อนซีกันเลย
ชื่อ
ผู้อำนวยการไง
ชื่อ
เห็นเขาเรียกผู้อำนวยการกัน
ชื่ออะไรล่ะ
ป๋องเหน่ง
อืมโอ้แสดงว่ารู้จักจริงอ้าวมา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 เดี๋ยวสอบใบขับขี่นะมาเน่มาเน่ เอาละเดี๋ยวรอสักครู่นึงนะเดี๋ยวจะจะแบบ จะไล่รถให้ก่อนนะ
โอ้ย
โอ้เสียงเครื่องมันดังไง สงสัยจะหูฝาดเพราะไอ้เครื่องนั่นแหละ
โอ้ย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 ขับเป็นไหมเนี่ยเกินฟุตบาทเร็ว
ฉันว่ารถมันพังนะมันถอยหลังไม่ได้อะ
ใจเย็นๆ เฮ้ย ขับจริงหรือเปล่า
เป็นเป็น
จะมาสอบเนี่ย
แป๊บหนึ่ง อ้าวเดี๋ยวการสอบครั้งนี้นะมันจะต้องมีป้ายเครื่องหมายเตือนต่างๆอ่านมาแล้วใช่ไหม
ฮะ
อ่ะงั้นแปลว่าได้งั้นเดี๋ยวฉันจะนั่งข้างแล้วเธอเป็นคนขับนะเอาละ
ค่ะ
พร้อม อ่าตรงไปเลยตามเส้นทางไปเลย อันนี้สัญลักษณ์อะไรนะ
ให้ข้ามไปได้เลย
โอ้ยเดี๋ยวโอ้ตายแล้วอ่าอ่าแล้วต่อไปสัญลักษณ์อะไร
เอ่อวังเวงค่ะ
โอ้ยวองเวงไม่ใช่วองเวงโอ้โห
อ๋อนึกว่า
ไปไปต่อเลยไปต่อ
นึกว่าทางมันวังเวงอ่ะ
เอาไปต่อไปต่อเลย
เลี้ยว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 
โอ้โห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 โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ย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 
เดี๋ยว โอ้โหโอ้สภาพนี้จะตั้งตายไหมเนี่ยฮัลโหลถอยก่อน เอาละหยุดก่อนอันนี้สัญลักษณ์อะไร
เออไฟแดงค่ะ
ใช่ หมายความว่าไง
ไฟ ให้ไปได้
โอ้ย ไม่ได้ห้ามไปอันนี้ห้ามไปหยุดเข้าใจบอก
อ๋อ
เอาไปต่อเลย อันนี้สัญลักษณ์อะไร
เร่งสปีด เพิ่มไปอีกเก้าสิบ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ห้ามเกินเก้าสิบขับห้ามเกินเก้าสิบ
อ๋อ อ๋อ
อ่าไปไปต่อต่อ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออฮะ
เบรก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 โอ้โห
ว่าไง อะไรเหรอ
โอ้โหแล้วจะพูดยังไงเอาไปต่อก่อนแล้วกัน เลี้ยวเลี้ยวตามทางนะตามทางดีๆนะอย่าขึ้นฟุตบาทนะ เออไม่ต้องอ่าโอเคโอ้ไม่ขึ้นอ่าเบรกก่อนนี่สัญลักษณ์อะไร
ไม่ขึ้นไม่ขึ้น
เลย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 แล้ว
ทางไหนอ่ะเอ้ยเอ้ยเอ้ย
เลยเลย
<laughs> ถอยไม่ได้ค่ะถอยไม่ได้
โอ้โอ้โอ้
ทำไมถอยไม่ได้อ่ะ
โอ้ เหยียบเกียร์ดีๆเปลี่ยนเกียร์ด้วยสิเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งเหยียบ ปล่อยเครื่องมันนิ่งก่อนเออแล้วทีนี้ลองเหยียบคลัตช์ถอยหลังดู เบียหยุดเหยียบก่อนสิหยุดเหยียบก่อน
มันถอยไม่ได้
เดินหน้าสักหน่อยหนึ่ง อ่ะเบรกเบรกก่อนเบรกก็ถอยหลังอ่า
อ่า
อ่าช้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 า อ่าอันนี้ป้ายอะไร
อ่า
โอ้ยเรียนมาเรียนหนังสือมาปะเนี่ย stop stop แบบนี้ stop
แปลว่าอะไรอะคะ
หยุด
อ๋อ
ใช่แล้วแปลว่าหยุดนะแบบเนี้ย
อ่า
อ่าต่อไปไป
โอเคค่ะ
อ่านี่ซ้ายมือฟุตบาทคืออะไร
<laughs>
อ๋อเนี่ยแหละซ้ายมือซ้ายมือฟุตบาทหยุดหยุดเบรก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 ก่อน
ตรงเนี้ยเหรอคะ
เบรก เบรก
เบรกไม่ได้ค่ะ
เดินหน้าทีนึงแล้วกดเหยียบเบรก
เบรกไม่ได้
โอ้ ย
เดินหน้าทีหนึ่ง
จ้า เฮ้ยเบรก อย่าเบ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 รก
เบาแล้ว
โอ้ย
โอ้ยดุจังเลยอ่ะ
โอ้ยเอาตรงไปดูดูซ้ายมือนั่นคือสัญลักษณ์อะไร ฟุตบาทฟุตบาท
อ๋อ ให้หยุดพัก
โอ้อันนี้ถูกต้องไหม
จอดรถค่ะ ฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ที่หยุดพักเขาเรียกว่าห้ามจอดเส้นสีแดงห้ามจอด
อ๋อ ไอ้สีเหลืองอะคะ
จอดได้แป๊บหนึ่งอันนั้นป้ายอะไร
ค่ะ ห้ามคนชื่อพีผ่าน
โอ้ย
บี
หัวจะปวดเอาไปลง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  เอาไปไปไปลงลง
เอ้าเสร็จแล้วเหรอ
ลงมาก่อนลง มาตามมา ฉันให้ผ่านนะเพราะว่าถือว่าได้รู้จักกับผอ.โป้งเหน่ง
โอ
อ้าวหยิบ้แบบขี่ไปเลยอยู่ในกล่องนี้
ยูฮี
ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคนที่นั่งรถกับเธอนะ
อืม ขอบคุณค่ะ ไปด้วยกันไหม
ไม่อะ โอ้ยทะเลทะเลทะเล จะรอดถึงบ้านไหมนะ นี่ทำไมรู้จักกับผอ.โป้งเหน่งนี่ไม่ได้ไปกับขี่นะน่ะ เนื้อครับเนื้อย่างสูตรเด็ดสูตรอร่อยพัฒนามาจนถึงทุกวันนี้ บอกเลยว่าถ้าได้กินนี่ต้องติดใจถ้ากินบ่อยๆติดเตียงฮิว
โอ้เจ๊เจ๊ชนคนแล้ว
โอ้โห
โอ้ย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 
โอ้ยร้านเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจ๊เจ๊ใจเย็น จะ
เฮ้ย
โอ้ย
ก็ยังอยู่ดีนี่นะ
อืม เฮ้ย เออเจ๊ยังไม่เอาไปคืนเขาอีกเหรอ
รถเป็นรอยไหมเนี่ย
โหยห่วงคนเถอะว่าคนจะตายหรือเปล่า
อะไร
อะไรล่ะ
ฉันไปสอบใบขับขี่มาแล้วนะ
ผ่านเหรอ
นี่ไง
เฮ้ย ทำได้ไงอะสภาพนี้ไม่น่าผ่านนะเจ๊
โอ้ผ่านในครั้งแรกเลยแหละ
ผ่าน คนให้ผ่านนี่คิดอะไรอยู่แฮะ
ดีนะฉันรู้จักกับผู้จัดการ
ผู้จัดการ ซื้อเหรอ
ผู้อำนวยการ
ซื้อเหรอ
อืม ไม่ได้ซื้อ
เหรอ อืมรู้จักกับผู้อำนวยการก็มีที่เดียวมั้งเส้นน่ะเส้นน่ะไม่ไม่มีทางได้นะขับสภาพเนี้ย
เอางี้ละกัน
เอาอะไร
ถ้าไม่เชื่อลองนั่งดู
โอ้ยอย่าเลยเมื่อเช้านี้เกือบตายมารอบนึงแล้ว
เร็วๆฉันสอบใบขับขี่มาแล้วเชื่อฉันสิ
<laughs> มันมันเชื่อไม่ได้อ่ะ
เร็วๆฉันสอบมาแล้วทำไมไม่เชื่อ
มีประกันให้ผมไหมล่ะ
มี
ถ้าผมตายขึ้นมาได้เท่าไหร่ ไม่เอาดีกว่าไม่คุ้มอ่ะ ขายเนื้อดีกว่าได้น้อยๆค่อยๆไปเรื่อยๆดีกว่าทีเดียวแล้วไม่ได้ใช้เงินเลย น่าจะตายแน่ๆงานนี้
สามสอง หนึ่ง
<laughs> เดี๋ยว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 โอ้ย ร้านไปหมดแล้ว โอ้ย เออก็ได้ก็ได้ก็ได้เอาไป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  ผมขับนะ
ไม่ไหนไม่มีใบขับขี่จะขับได้ไง
<laughs> เออเดินหน้าหน่อยรถมันแรง โอเค โอ้ย
ขึ้นยัง
อ่ะอ่ะอ่ะ โอ้ย เอ่อพ่อมังกรแม่มังกรหมีแพนด้าช่วยลูกด้วยขออย่าให้ลูกเป็นอะไรสาธุ
เร็วๆโอ้ยไม่เป็นไรหรอก
จะไปไหนอ่ะ
ขนาด คนสอบเขาอวยพรมาแล้ว
<laughs> เหรอครูไอพรว่าไง
อืม ขอให้คนนั่งข้างพระคุ้มครอง
อ้าวแล้วเขาไม่คุ้มครองคนขับเหรอ
ไม่รู้
อ่าไปไปไปจะไปไหนอ่ะ
ไปไหนดีคะ เดี๋ยวกดมิเตอร์แป๊บนึง
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 
ล้อเล่นล้อเล่น
โอ้ อ้าว
แต่กดมิเตอร์แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว
ไปแล้ว เดี๋ยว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 
เดี๋ยว โอ้โห อะไรเนี่ย
ใจเย็นๆใจเย็นใจเย็น
จะไปไหนอ่ะ
เอาจริงแล้วเอาจริงแล้ว จะพาไปทัวร์หมู่บ้าน
อ๋อโอเคไปเลย let's go
Let's go
โอเคโอเคค่อยๆนะค่อยๆนะ ค่อยๆขับปะเจนะอันนี้ป้ายอะไรเจ๊
อายุสามสิบไปได้
เฮ้ยอะไรเนี่ยไม่ใช่ โอ้ โอ
นี่ไง เป็นไง นิ่มไห้ม นิ่มไหม
อย่างนิ่ม โอ้ยเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา อ่า ทำไมตอนเลี้ยวมันดูแปลกเจ๊เจ๊ต้นไม้เออเออ
อ่ะ
เออ
ไหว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 
โอเคไหวนะ โอ้โหโหโหเฮ้ยเฮ้ยเจ๊เจ๊ควันขึ้นควันขึ้นแล้ว
เดี๋ยวจะไปจอดแล้ว
อะอะไรอะอะไรอะ เออ
อะไรอ่ะ
ทำไมควันมันขึ้นอ่ะ
เอ้ย รถมันไหม้รถมันไหม้รถไหม้แย่แล้ว
อ้า โอ้ โอ้โอ้โอ้พระเจ้าพระเจ้าช่วยด้วยโอ้ยพระสงฆ์ทางมาลายแล้วก็จะช่วยด้วยโอ้ยเบาๆโอ้ยเดี๋ยวตายสาธุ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 
เอ้ ยไปแล้วไปแล้ว เอ้ย
โอเค โชคดี
ถึงโรงพยาบาลพอดี ไป
ใช่
ไม่ไหวแล้ว
ขอบคุณมาก ขอบคุณที่ส่งโรงพยาบาลนะโอ้
จะอ้วก เออ
ไหวแล้วหาหมอก่อน
โชคดีนะ
โชคดีเจ๊ โอ้ สภาพนี้ แย่แน่
จบไปแล้วนะคะกับ Minecraft ร้านอาหารสุดป่วน
นะครับผมถ้าไม่อยากตายอย่านั่งรถกับ เจ บี ครับถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ subscribe แชร์กระดิ่งกันด้วยมีอะไรคอมเมนต์ใต้คลิปอยากให้ทำตอนอะไรคอมเมนต์ใต้คลิปเหมือนเดิมครับเจอกันใหม่ตอนหน้าครับบ๊ายบาย
เฮ้ย บายบาย